นะสวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครัวหลังบ้าน กลับมาแล้วครับมื้อนี้ สิพาเฮ็ดลาบเป็ดแซ่บๆครับนี่ได้เป็ดมาตัวหนึ่ง3 โล เดี๋ยวจ่าจงสิลาบเป็ดให้กินครับมื้อนี้แซ่บๆลาบเป็ดต้มซี่โครงสมๆแซ่บๆ เอาจังซี่เลยบ่จาน
นี่แหละ
เหลือแต่เนื้อเนาะ
เดี๋ยวแต่เดี๋ยว
หั่นใส่กันเลยครับกับหนังมื้อนี้แซ่บๆครับพี่น้อง โอ้ยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปหรอกครับ ว่างยามใดก็จังถ่าย นำมาเบิ่งครับว่ามื้อนี้ สิแซ่บบ่สองเมนู ลาบเป็ดแล้วก็ต้มซี่โครงมันกระดูกมันครับ มันสิได้หลายบ่ล่ะเฮ้ย ตัวใหญ่อย่างนี้3 โลพุ่นเด้อนี่
มาแล้วเหรอ
จังไดฮอดขั้นตอนไหนล่ะอาจารย์
แล่เนี่ยก็
แล้วล่ะบ่หั่นแล้ว
อ่านแล้ว
อ๋อแยกชิ้นส่วนแล้ว
เออเอาไป
โอ้ยแมงวันอันนี้หนัง มันหลายเนาะ เป็ดแมคโครไหม
ต้องแยก
มันหลายโพด เดี๋ยวหนังจะเอาไปล้วนต้องได้ล้วนละรวมนี่
ทอดกรอบ
ต้องไปเจียวให้มันแห้งๆกรอบๆแซ่บๆเคล็ดลับความอร่อย <laughs> ต้องมีน้ำเก๊กฮวยอยู่ด้วยตลอด <laughs> หน้าบ้านเลย เนื้อแดงดีครับ
ก็ปั่นหนึ่งม้วนเนาะ
โอ้ยแซ่บแล้วเอาใส่ต้มมานี่เมนูต้ม
ครับเพีย
เมนูต้มเป็ดครับตัวนี้ต้มซี่โครงมัน
พริกทุบจักหน่อย ใส่มะกรูด ใบมะขามใส่ทีหลัง
อันนี้ก็แซ่บ
เดี๋ยวอันนี้อีก
อันไหนอีก เกลือบ่ทันได้ใส่อยู่ ลืมบ่ทันได้ใส่เกลือ แซ่บๆนี่กับข้าวแลงมื้อนี้ครับ
มันจะเข้าดู
เด้อ แน่นอน เอา มันเดือดแล้ว
ต้มเป็ดครับ
แซ่บๆฝีมือจากเกียงต้มเป็ด บ่แซ่บก็ด่าจากเกียงละมื้อนี้ น้ำลงไป
พี่น้อง ใส่
เนี่ย
ถิ่มไปโลดแต่ถิ่มใส่ก่อนหนากับนั่นพี่น้อง
จังได๋ก็แซ่บคือเก่าล่ะมื้อนี้ ดูสิการปรุงเนาะจวดว่าลูกพี่
สุดยอดเลยครับมื้อนี้
นี่
แซ่บ
<laughs> ยังบ่ได้ปรุงชิมเบิ่งดู
เอาบ่ได้ปรุงให้ที่เมี่ยง
เอาเผื่อมันสมบ่ อันนั้นมีแต่ซอสหอยนะในถ้วยนะ ซอสหอยกับผงชูรสอย่างเดียว จงรสดีมาล่ะปรุงเลย ตุนไว้ให้มันเปื่อยพอดี
ให้กูซิมไม่ได้กูรู้เลยท่านได้ปรุงมานั่น เอ้ว มันแซ่บ ใส่หลาย
กูใส่ไป3แล้ว
แถม
บอกดีใส่อีก3มึงจัง
บ่คุยกันเนาะ
เคล็ดลับความอร่อย
แซ่บหมองนี่นะเอาไป
เอา
ได้เกี่ยวนะ
ใส่แล้วน้ำปลาน่ะ
นั่งนี่ผมกินเลย
เอา ใส่โซ่ดูเครื่องปรุง
เป็นโรคไตบ่นี่
<laughs> มีแต่ผงชูรส
อะไรวะ แซ่บแล้วนี่บอกเลย แซ่บเลยล่ะ
ย่านเป็ดมันเหนียวก็เลยใส่น้ำไปหลายต้มตุนให้มันเปื่อย
จันเจียงเลี้ยงพอสอกคุณแหละจัน่เจียงน่ะ
แซ บ
บอกโลด เด็ด จันเจียงเลี้ยงพอ
จวด
น้ำลายแตกเลย
สอก
แซ่บแล้ว
นี่ไหมเนี่ยนี่ตัวใส่นี่ ใส่ลงไปนี่
นี่ครับ
มันจะเปรี้ยวๆ
ตบเป็ดใส่ใบมะขามอ่อนน้ำ จวดจวด อันนี้ยังอันนี้ใส่
ใส่ลาบ
อันนี้ใส่ลาบ หั่นผักใส่ลาบ
คือโหดไร
คือโยกบันเดินทางเครื่องเถอะ
นี่ใส่ต้ม
โต๊ะแดนเซอร์เนาะ
โต๊ะซิ่ง
โต๊ะซิ่ง
มาดีโต๊ะนี่ แต่ไปเฮ็ดมาเนี่ยบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนอยู่
บ่ได้หยุดบ่ได้เช้า นั่นเหรอ นี่ อดแดกเลยมึงว่า
เอาต่อไปเมนูหยังเชฟบิ๊กบัดนี้
ลาบเป็ดครับลาบเป็ด
เอาบัดนี้ลาบเนาะ
ลาบ
ต้มเรียบร้อยแล้วต่อไปสิลาบ
ลาบแล้ว
มาเสียบๆน้ำกันท่านผู้ชม เชฟบิ๊กสิลาบเป็ดสู่กิน
เลยมักหยังกับใส่
จวดๆ ลาบมันยามกลางคืนนี่แหละครับ
ยังสิแซ่บ
ยามเว้นมันร้อนครับเฮ็ดบ่ได้เอาเหลือเกินฝนก็บ่ตก ลาบใส่กระทะเลย สูตรครัวหลังบ้านครับ ปีหนึ่งลงคลิปเทื่อหนึ่ง เอาไผที่ทำฮะ
ยอดผู้ติดตามอิหยังก็ยอดกดไลค์ 50,000
เออ ตอนนี้
53,000
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือ 50
ไผถามหาครัวหลังบ้านหลายเลย เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย FC ลพบุรี
นี่หนัง หนัง หนัง
นี่อันนี้หนังทอดเนาะ
ไม่ใช่กากหมูด้วยนี่
เออ
แต่จงเอานั่นซ้อนมาโลดนี่ มาซิมมึงดูนี่ แซ่บเลยล่ะนี่
สีสันสวยงามแล้ว เออ นี่มีน้ำจงแดงจักหน่อยหนึ่ง พอได้สด
แซ่บแล้วนี่
แต่มื้อนี้มันบ่มีหอมแดงใส่เนาะ สร้างมันเถอะ แซ่บคือเก่า ใส่ต้นหอมผักชีเอา ต้นหอมผักชีก็แซ่บแล้ว
คือน้ำลายแตกว่ะ
ผักหน่อยไป ต้นหอมผักชีไหม หั่นให้เบิดนี่ จังไปซื้อมาให้บิ๊ก
ว่ะ เว้ย
เฮ้ย ห้วยความซะล่ะ
เว้ย
ไห้เลยได้แต่ความ <laughs> มีอยู่ส่ำนั่นเด้
ไม่ต้องหั่นแล้ว ใส่เลย เกือบแล้วเมื่อกี้นี่
เกือบความแล้ว
บ่แม่นคอนเทนต์เด้
มันเป็นคอนเทนต์นี้ มันความอีหลีเด้นี่ ชิม
เกือบบ่ได้กิน เอามาชิมกันดู เป็นไง ชิมมึงก่อน จ่าจันมาชิมมึงดู
เอาเลย เอาเลย เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่
แซ่บไหม
ขาดยัง
แซ่บเลย เปรี้ยวปิ๊ด
เห็นบีบแล้ว
แซ่บบ่
เป็นไง
มึงถ่ายคลิปมึงกันเนี่ย มึงกล้องนี่ติ
ยอด
เออ โอ้ย
ไฟมันแยงตา
กรอบคักว่ะ
กรอบบ่
ตักถึกหนังเนาะ
เนาะ แซ่บแล้วนี่
แซ่บแล้วบ่ เอา
ไปกัน
ใช้ใบมะกรูดบักเหนียวอยู่
เออ เดี๋ยวไปทอดใบมะกรูดก่อน ใบบักหมี่ก่อน
ผักพอดี
เอา เดี๋ยวไปทอดใบมะกรูดใบบักหมี่ก่อน
แล้วแล้ว
นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว
บ่ค่อยมีนะ
ต้มเป็ด ลาบเป็ด แล้วก็นี่ทอดใบมะกรูด
ชะมวง
แล้วก็ใบขนุน ใบบักมี่ครับ นี่ ผักเสียบๆ โอ้ กับข้าวเต็มโต๊ะอ่างแงก มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ
มาเด้อพี่น้อง
เสียบๆ ไปเด้อ จ้าจง
บ่คุณนั่งเลยบ่ฮ้องกินเนาะ ฮ้องกินเนาะ ทางอื่น
ไอ้เกียง แน่นอนวะ
กูให้เห็นบ่ฮ้องกินเนาะ
สุดยอด แซ่บแซ่บ พี่ จวด
ฮ้องกินใบไม้นี่